นี่คือหลายเดือนก่อนของผม ในตอนนั้นเองที่ผมเป็นทหารแล้วก็มาเฝ้าเขตตะเวนชายแดน ไม่นานผมจำได้ว่ามีคนกำลังยืนคุยกันอยู่ ดูเหมือนเขาจะเป็นผู้หญิงจากเขตตรงข้าม ผมกลัวมากๆ แต่ว่าอยู่ดีๆเขาก็มานั่งตรงหน้าอกของผมทำให้ผมหายใจไม่ได้
บองอร่อยบรองอร่อย
ไม่รู้ว่าเขาพูดภาษาอะไร แต่รู้แค่ว่าผมเริ่มขยับตัวไม่ได้อีกแล้วอะแล้วเสียงเหล่านั้นก็เริ่มดังขึ้น เพราะว่าพวกเขากำลังทะเลาะกัน
โอ้ยเมียงประเมียงประจมรบเสียบจมรบเสียบ
ผมทนไม่ไหวแล้วผมก็เลยบอกว่าจะทำบุญไปให้ หลังจากนั้นพวกเขาก็หายตัวไปเป็นอยู่แบบนี้หลายเดือนเลยแหละ จนกระทั่งอยู่ที่บ้าน นี่เรายังฝันแบบนั้นอยู่อีกงั้นหรอ ผมรู้สึกว่ามีใครตามมาตลอดเลยตั้งแต่ไปที่ค่ายทหารนั้นน่ะ นี่น่ะก็ตั้งหลายเดือนแล้วที่ผมไม่ได้อยู่เขตชายแดน การกลับมาอยู่บ้านมันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย แต่อีกไม่กี่วันก็ต้องกลับไปเข้าค่ายแล้ว แต่ผมเนี่ยรู้สึกปวดคอชะมัดเลยอ่ะ โอ้ยทำไงดีเฮ้อลูกรักจ๋าเป็นอะไรหรือเปล่านั่นน่ะ ไม่สบายตรงไหนไหมลูก เอ้าแม่น้องอ๋อมาตอนไหนเนี่ยผมก็แค่ปวดคอนะแม่ เอ๊ะเหมือนกับอะไรขี่คองั้นหรอ พูดน่ากลัวจังเลย แม่ว่านะเดี๋ยวลูกเนี่ยไปทำบุญกับแม่แล้วกันนะ ก็แม่น่ะเป็นห่วงลูกมากๆ ตั้งแต่กลับมาจากค่ายทหารนั้นน่ะ ลูกก็มีอาการปวดคอไปให้พระอาจารย์ดูให้สักหน่อยแล้วกันเนาะ และแล้วคุณแม่ของผมก็ได้พามาที่นี่รีบใส่บาตรก่อนดีกว่า พระอาจารย์ครับช่วยให้พรผมหน่อยนะ ผมเพิ่งกลับมาจากทหารน่ะ งั้นผมขออยู่คุยกับพระอาจารย์ก่อนนะ แม่พาน้องกลับบ้านก่อนก็ได้ โอ้ได้เลยลูกรัก พอดีน้องก็ร้องไห้ งั้นลูกน่ะอย่าลืมไปนวดคอด้วยแล้วกันล่ะที่ร้านสปานะลูกปวดคอก็ต้องไปร้านสปาสินะ โยมทุกข์ใจอะไรมาหรอฮะพระอาจารย์ขอรับผมน่ะรู้สึกปวดคอแล้วก็รู้สึกเหมือนมีคนตามมายังไงก็ไม่รู้อ่ะไม่สบายใจเลยอ๋อมันอาจจะเป็นเพราะว่าจิตใจของโยมอ่ะอยู่ที่เขตชายแดนยังไงล่ะงั้นก็เอาสิ่งนี้ไว้นะอาตมาคิดว่ามันอาจจะคุ้มครองได้พกติดตัวไว้ตลอดเลยนะโยมอ๋อมันคืออะไรเนี่ยพระอาจารย์แต่ว่าผมขอบคุณนะงั้นผมขอตัวกลับก่อน
จวมเรียบซอย
โอ้ยขนลุกไม่รู้ตัวเลยแฮะ และดูเหมือนว่าผีเขมรคนนี้ก็ได้ตามมาจริงๆด้วย แถมมันนั้นยังไม่เกรงกลัวพระอาจารย์ ฟังแล้วก็คงไม่เข้าใจ เพราะมันไม่สามารถพูดภาษาไทยได้ เอ๊ะอาตมาว่าแล้วไงล่ะว่ามีคนตามจริงๆด้วย เฮ้ยกรรมใครกรรมมันแล้วแล้วนะโยม ขอให้โยมน่ะหมดกรรมเร็วๆ ด้วยความที่ทหารผู้นี้นั้นรู้สึกว่าปวดคอมากๆ เขาจึงมาใช้บริการที่ร้านนวดผมรู้สึกปวดคอมากๆเลยครับ
อ๋อคุณลูกค้ามาสองท่านหรือเปล่าคะ
อ๋อคนเดียวครับ
อ๋อก็แบบว่ามีโปรโมชั่นนะเนาะ
ไม่ละครับผมไม่สนใจโปรโมชั่นหรอกผมขอแค่นวดคอก็พอ
อ๋องั้นก็ตามฉันมาได้เลยค่ะเดี๋ยวคุณป้ามือสมังเวทเนี่ยก็จะนวดให้แล้วกันนะคะคุณลูกค้าไปเปลี่ยนชุดก่อนเด้อค่ะเด้อ
เฮ้ยปวดคอปวดคอรีบเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ไปนวดคอดีกว่าชายหนุ่มคนนี้มักจะบ่นให้กับตัวเองว่าปวดคอมากๆโดยที่เขาไม่รู้สาเหตุว่าเกิดจากอะไรเขาจึงทำได้เพียงให้คุณยายแก่ๆคนนี้นั้นมานวดเท้านวดคอเพื่อผ่อนคลายให้
มาเดี๋ยวป้าจะนวดคอให้นะจ๊ะโอ้ยดูเหมือนว่าคอจะเคล็ดนะเนี่ย
อ๋อสบายมากเลยครับป้าผมนึกว่ามันมีอะไรขี่คอตลอด เลยนะ
เอาเหรอเดี๋ยวป้ามานะอุ้ยดูเหมือนว่าน้ำมันนวดมันจะหมดนะป้าไปเอาแป๊บนึงนะไปเอายาหม่องมาใส่ด้วยดีกว่า
ในระหว่างนั้นที่คุณป้าไม่อยู่ ดูเหมือนว่ามีมือหนาๆแล้วก็สักๆนั้นกำลังนวดคอให้เขาอยู่ เอ๊ะทำไมรู้สึกว่ามือมันเจ็บๆสักๆไงไม่รู้ป้าทำแรงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเนี่ย โอ้ยป้าเบาๆหน่อยได้ไหมเนี่ย
เมียงประเมียงปลาบองเมียงปลาเมียงปลา
เมื่อคุณป้าท่านนี้เข้ามาก็ต้องตกใจ เขานั้นคิดว่าเป็นแฟนของชายหนุ่มคนนั้นจึงไม่ได้สนใจ เพราะกำลังเห็นนวดให้กันอยู่
โอ้ยเด็กสมัยนี้นะฉันไม่ยุ่งกันแล้วกันออกไปรอข้างนอกดีกว่า
และแล้วเวลาก็ผ่านไป ชายหนุ่มคนนี้รู้สึกไม่พอใจมากๆลอยเนี่ยตื่นมาก็ไม่เห็นป้า สรุปมานวดคอก็เจ็บกว่าเดิมอีกอะเฮ้ยเปลี่ยนชุดกลับบ้านดีกว่าเฮ้ยไม่โอเคเลยอะเข้าห้องน้ำแป๊บนึงแล้วกัน
สมโตรสมโตรบองเมียงปลาเมียงปลา
เฮ้ย แต่เดี๋ยวนะเมื่อกี้อะไรนั่นน่ะเฮ้ยเราคิดไปเองงั้นเหรอ
อ้าวคุณลูกค้าคะมานั่งดื่มน้ำชาก่อนค่ะนวดเสร็จแล้วเหรอ
หมายความว่าไงป้า ป้านวดเจ็บมากเลยนะเมื่อกี้น่ะ
ฮะเมื่อกี้ป้ายังไม่ได้นวดเลยนะป้าออกมาเอาของแต่พอกลับเข้าไปเนี่ยก็เห็นหนูอยู่กับแฟนแล้วไม่ใช่เหรอก็ตอนนั้นแฟนหนูก็กำลังนวดคออยู่ยังไม่ออกมาไง
ป้าพูดเป็นเล่นไปผมมาคนเดียว
อ้าวแล้วที่ป้าเห็นล่ะ
ป้าอย่ามั่วดิป้านวดเจ็บมากรู้หรือเปล่าโอ้ยอ้าวนึกว่ามาสองคนไม่ได้ใช้โปรเหรอผมมาคนเดียวตั้งแต่แรกแล้วครับผมขอตัวละกันนะผมจะไม่มานวดละ
เฮ้ยแต่ว่าฉันมั่นใจว่ามาสองคนจริงๆนะแก
ฉันนึกว่าฉันเห็นคนเดียวป้าฉันจะบอกว่าตอนแรกฉันก็ให้โปรโมชั่นเป็นคู่รักมานะแต่ว่าเขาเลือกโปรเดียว
งั้นก็แสดงว่าผีหลอก
วันต่อมาก็ใกล้จะถึงวันเข้ากรมอีกรอบทหารคนนี้ก็ได้ไปหาเพื่อนๆเอ๊ะแกพร้อมหรือเปล่าฮะจะกลับเข้าไปในกรมแล้วน่ะดูเหมือนว่าพวกเราจะต้องจากบ้านอีกแล้วนะจะต้องไปที่กรมแล้วก็ไปที่เขตชายแดนนั่นอีกอ่ะฮะก็ทำไงได้ล่ะแล้วฉันจะไปบอกแม่แล้วกันนะแต่พวกนายจำได้ไหมรอบก่อนเราโดนผีหลอกเยอะเลยแล้วฉันก็รู้สึกว่าฉันขวัญอ่อนด้วยอะฉันน่ะอาจจะต้องพึ่งแม่ให้แม่หาหมอผีเก่งๆบางทีท่านอาจจะมีของดีไว้พกติดตัวก็ได้แม่ครับผมจะต้องไปทหารแล้วเฮ้ยไปรอบนี้ผมจะไปนานหน่อยนะเจ้าฟีโน่แกดูแม่กับน้องฉันละเข้าใจหรือเปล่า
อ๋อนี่ลูกชายเองงั้นเด้อ
ลูกรักนี่หมอผีที่แม่หามาให้นะคุณลุงอ่ะเป็นหมอผีจากทางเขมรแล้วก็เก่งเรื่องนี้ด้วยเรื่องคุณไสยน่ะมาปรึกษาลุงได้นะ
เอ๊ะไอ้หนุ่มเองปวดคอมา 3-4 วันแล้วใช่ไหมเหมือนมีคนมาขี่หรือเปล่าล่ะ
เอ๊ะครับลุง
เฮ้ยเอานี่ไปใส่นะกันไม่ให้ผีขี่คอน่ะผีทางเขมรน่ะมันร้ายมากเลยยิ่งเองเป็นทหารแล้วก็เป็นหนุ่มน้อยหน้าตาดีเนี่ยผีมันยิ่งเลงแล้วกัน
อุ้ย
ไม่เป็นไรใส่สร้อยคอฉันไว้มันกันผีได้แล้วเองจะแคล้วคลาดปลอดภัยโอ้ฉันช่วยได้แค่นี้แหละนะเด็กน้อย
โอ้แค่นี้ผมก็เกินพอแล้วครับขอบคุณครับคุณลุงแม่ครับงั้นผมขอกินข้าวแล้วก็ขอออกเดินทางแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปทำหน้าที่ลูกผู้ชายผมจะไปทหารแล้วนะโอ้ยลูกรักแม่ฝากลูกแม่ด้วยนะเด็กๆโอ้ยไม่เป็นไรครับแม่ไม่ต้องร้องไห้ผมจะไปกับเพื่อนเยอะแยะเลย
โอ้คุณน้าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
และแล้วพวกเขาก็เดินทางมาถึงเขตชายแดนระหว่างประเทศ
ทหารทุกนายจงฟังฉันไว้ใครมีอุปกรณ์หรือว่าของตกแต่งเอาออกเดี๋ยวนี้เลยโดยเฉพาะนายคนกลางน่ะห้อยอะไรมานั้นเหรอไม่ว่าจะกลัวผีแค่ไหนห้ามใส่ไปเด็ดขา เอาออกมาไม่ให้ใส่
ผมก็เจอผีหลอกสิ
เอามาเดี๋ยวฉันจะยึด และคืนนี้พวกนายทั้ง3คนไปตะเวนชายแดนซะนี่คือคำสั่งปฏิบัติ
ครับเอาแบบนี้นายยิ่งกลัวผีอยู่ไม่ใช่เหรอแล้วนายโอเคหรือเปล่าล่ะไม่เป็นไรหรอกเนาะผมไม่เป็นไรหรอกแม็กเวลไปกันดีกว่า
โชคร้ายของนายทหารคนนี้นั้นซึ่งครูฝึกคิดว่ามันไม่จำเป็น
ไม่เป็นไรหรอกฉันโอเคนะถึงจะไม่มีพระนั่นผีก็คงไม่หลอกหรอกฉันยังมีพวกนายอยู่นี่นะเอาเป็นว่าพวกเรามาเข้าเวรกันดีกว่านะ
เมื่อเขานั้นไม่มีสร้อยป้องกันสิ่งที่เขาได้ยินในตอนกลางคืนเพียงคนเดียวคือเสียงหญิงที่อยู่ตรงข้าม
ช่วยด้วย
เสียงของผู้หญิงคนนั้นร้องขอความช่วยเหลือ
เอ๊ะทำไมทุกคนไม่ตื่นหรือไงเนี่ยไม่ได้ยินหรอมีคนขอความช่วยเหลือเนี่ยเสียงผู้หญิงด้วยแฮะเฮ้ยงูจะกัดเขาเดี๋ยวผมไปช่วยเองครับ
และแล้วเขาก็ข้ามเขตแดนนั้นเข้ามาเพียงเพราะว่ามีหญิงโชคร้ายที่อยู่กลางป่า
ช่วยฉันด้วยนะคะฉันโดนงูกัดฉันก็แค่มาหาดอกไม้
แปลกใจจังเลยอะทำไมพวกนั้นถึงไม่ได้ยินนะ แต่ก็ช่างเถอะเธอไม่เป็นอะไรแล้วนะฉันมาเดี๋ยวฉันไล่งูให้ไปซะเจ้างูและเจ้างูตัวนั้นก็ค่อยๆเลื้อยจากไปทิ้งให้หญิงสาวปริศนายืนอยู่กับชายหนุ่ม
โอ้ยขอบคุณที่ช่วยเหลือฉันนะคือว่านายน่ะเป็นรักแรกพบของฉันเลยได้โปรดรับดอกไม้ฉันเถอะนะ please
คือ
นี่เดินเข้ามาใกล้ๆฉันหน่อยสิฉันอยากจะเอาดอกไม้ให้นายนะ
ชายหนุ่มไม่ทันได้สังเกตดูเหมือนว่าที่เท้าของเขาจะเป็นกับระเบิดทำให้เขาเหยียบเข้าอย่างจัง
เฮ้ยกับระเบิดเฮ้ยเธอห้ามขยับนะ
โอ้ยประเทศนี้วางกับระเบิดไว้เต็มเลยอะแบบนี้ฉันจะทำยังไงล่ะเนี่ย
เหยียบจนได้สินะนี่คือกับระเบิดถ้าเกิดว่านายขยับนายก็จะตุยเพราะว่าฉันน่ะอยากจะได้นายมานานแล้วฉันตามนายมาตลอดแล้วก็ฝึกภาษาไทยเพื่อนนายเลยนะ
ฉันจะเอานายไปอยู่กับฉันด้วย
ช่วยฉันด้วย
ไม่มีใครช่วยแกได้ฉันแอบตามแกมาตั้งนานขี่คอแกถ้าเกิดว่าแกเดินอีกนิดเดียวแกก็จะตาย
ฉันยังไม่อยากตายแม็กเวลทุกคนได้ยินฉันหรือเปล่า
เฮ้ยไอ้นั่นหายไปไหนชูก้าเฮ้ยแกข้ามไปตอนไหนเนี่ยแกเหยียบกับระเบิดงั้นเหรอเฮ้ยรอก่อนนะเดี๋ยวฉันจะปลุกเจ้านี่น่ะเป็นเรียกหัวหน้าเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนของเราไอ้หมอนั่นน่ะโดนกับระเบิดเข้าอย่างจัง
ไม่ต้องมาช่วยฉันจะเอาตัวมันไปฉันอยากได้มันมานานแล้วเฮ้ยไม่ต้องมาช่วย
เดี๋ยวฉันไปเรียกครูฝึกก่อนนะครูฝึกครับมีพลทหารน่ะเหยียบกับระเบิดไปช่วยหน่อยครับแล้วก็ดูเหมือนจะโดนผีอำด้วยอะ
ฮะงั้นนายไปเรียกพระมาสวดไล่เร็ววัดอยู่ใกล้ๆนี้น่ะเดี๋ยวฉันจะไปจัดการผีก่อนโอ้ยไม่น่าพลาดเลยมาฉันมาแล้วไปจัดการนางผีนั่นกัน
ครูฝึกครับ
นี่ชูก้านายทหารชูก้าอยู่เฉยๆนะเอาสร้อยใส่คอมันเลย
และโชคดีที่ครูฝึกนั้นก็เข้าใจรีบนำสร้อยที่หมอผีให้ไว้กับชูก้านั้นเอาใส่ให้ผี
ร้อนร้อนจังเลย
ฮะมันหายไปแล้วโอ้ยเกือบไปแล้วไม่ล่ะเอาเป็นว่าอย่าขยับแล้วกันถ้าแกขยับแกได้ตายตามมันแน่
ครับ
และแล้วพวกเขาก็ช่วยกันเก็บกู้ระเบิดจนสำเร็จโชคดีที่ระเบิดไม่ทำงานทำให้พวกเขาสามารถออกจากเขตแดนนั้นได้
ปลอดภัยแล้วนะคิดยังไงถึงข้ามมาคนเดียวเนี่ย
เอ้ยแกก็คงโชคร้ายสินะได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ขอความช่วยเหลือใช่ไหมล่ะครับครูฝึก
โอ้พระอาจารย์มาแล้วครับพระอาจารย์มาแล้ว
ถ้าอย่างนั้นเราก็ให้พระอาจารย์เนี่ยช่วยเก็บดวงวิญญาณไม่ให้มันออกไปไหนหน่อยนะได้โยมเดี๋ยวอาตมาเนี่ยขอนั่งสมาธิแล้วก็นำวิญญาณของผีร้ายเนี่ยเอาใส่ในไห
เฮ้อ มันก็ควรเป็นแบบนั้นแหละครับพระอาจารย์ เพราะว่าผีตัวนี้น่ะมันเฮี้ยนมาก ถ้าเกิดว่าใครได้เห็นมันแล้วแล้วก็มันก็จะล่อไปเหยียบกับระเบิดนะสิ
โอ้ยสรุปผีสาวตัวนั้นก็คือ เป็นผีที่ล่อคนจิตใจดีอย่างนายเนี่ยเข้าไปสินะ ใช่นะสิ ถ้าเกิดว่าฉันเหยียบกับระเบิดแล้วก็จะเป็นยังไงล่ะ เอ้าแล้ววิญญาณที่ขังอยู่ในนั้นน่ะเอาไปทิ้งที่ไหนล่ะ ก็ไปทิ้งไว้ในป่า เฮ้ยถ้าเกิดมีใครบางคนมาเห็นเข้าแล้วเก็บไปจะเป็นยังไง
เอ๊ะ ฉันเป็นแค่หญิงสาวมาเก็บเห็ดค่ะทุกคน เรื่องราวของพวกเขาก็จบไปแล้ว แต่ว่านั่นมันไหอะไรอะเอาไปให้แม่ดูดีกว่า เผื่อว่าจะใช้ประโยชน์ได้อะนะ
ช่วยฉันหน่อยนะ ถ้าเกิดว่าช่วยฉันแล้ว ฉันก็จะตอบแทนเธอ
เอ๊ะ ในนี้เขียนไว้ด้วยว่ากฎในการใช้ไหลองใช้ดูดีกว่า
Candy Pinky.